Jungle ตัว
ได้
ไอ้หยองมันเดินไถอย่างเดียวเลยโอ้โห
ไม่ใช่ CT side
โอ้กูจะขาวแบบไม่รู้จะขาวยังไงละ
โอ้ยเหี้ย stair ตก
CT ป่ะยิง
jungle ตาย jungle ตาย
Why so easy?
กูแค่เปลี่ยนวิธีถ่ายไม้นี่
กูขาววิ่งเลยสัตว์
ทำไมพวกมึงตายกันหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย 50ละ
เฮียเบนซ์ขวางกูไอสัตว์
ตัวหนึ่ง
เอ้ย อ้าวไม่ได้เข้า
ตัวหนึ่ง 50 แล้ว
A main เหรอ ดัน A main ให้หน่อยเอ้ยดัน
A main A main 50 ตัว
Fast as fuck, boy.
อย่า
บอมอยู่กับมึงเนี่ย
เออนั่นแหละ
CT CT CT
ไหน
แล้วกู
เฮ้ย
A main A main มันเห็นกูละ
ทำที่อะไรกันวะ
โอ้โหพี่อ๋องพี่
ไอ้เฮียนี่แม่งเป็น
ไอ้เก็บระวัง สีล่าสุด หน้าไอ้อ๋องเลย
เออ stair ตรง
โอ้ยเหี้ย
stair โดดลงมาแล้ว นี่ไงเอาขามันเนี่ย
92โตเออ
Bomb drop bomb drop bomb drop
กูเหลือเชื่อไอ้สัตว์สับเหี้ยมาก
กู
กูดู short ให้
เป็นเข้าช็อตแล้ว
มีอีกปะ
under ตัวหนึ่งตัวนึง under ตัวหนึ่ง
Bomb drop under มีอีกเหรอ กูยิงไปแล้วนะสองตัว
อพาร์ต
เคน
เคนดูอพาร์ตไว้เคน ไอสัตว์
แบบ96ไอ้เหี้ยโดนหัวแล้วเมื่อกี้
Bomb drop อยู่กับกู bomb drop อยู่นี่
เออ
กูเห็นเป้ามึงซูมออกซูมออกซูมออกแล้วนะ
โอ้โหโบมาก
จิมมี่
ไอ้เหี้ย
<laughs> เข้า B ไปแล้ว จิมมี่มึงง่วงนอนใช่ไหมบอกกูมา
กูไม่รู้ทำไมกูยิงไม่โดนเหมือนกันนะกูน่าจะมีดด้วยที่ซ้ำไป
ไอ้จิม ไอ้จิมมันเงียนเนี่ยไอ้จิมมันเงียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยง่วงง่วงพอง่วงพอ
เพื่อนตัวเองใช่
เฮียจิมตาย
CT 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 โอ้ใครยิงกูไอ้เหี้ยใครยิงกูไอ้เหี้ย
<laughs> ตอนแรกกูไม่ได้ยิงแล้วไอ้สัตว์เอาจริงตอนแรกกูไม่ได้ยิงแล้วมึงยิงก่อน <laughs> ตอนแรก
แม่งหัวกูลั่นแป๊กโอ้โหกูงงนึกว่าโดนหัวกูแล้วไอ้เหี้ย หลังกูงงไอ้เหี้ยหลังเข้าแต่ว่ามองไปอ้าวเหลือตัวเดียว งงนะงงนะงงนะโอ้แล้วซื้อปืนผิดเลย โอ้รอยเหี้ยอะไรเอิร์ธเนี่ยคุย
อ๋อกูมาละ
มึงมา แล้วมึงไม่ได้กด
มึงไม่ได้สปาเกตตี้คือมึงทำหรือมึงเวฟเนี่ย
เวฟ
เวฟ
มึงซื้อกล่องไว้เหรอ
เซเว่นไง
ใช่ กูรู้อยู่แล้วไงว่าช่วงเวลานี้มันต้องมาหากู
<laughs> ไอ้สัส
คือไงมึงซื้อเซเว่นแล้วมึงบอกเขาว่าไม่ต้องอุ่นเหรอหรือว่าไง
ใช่ไงมึงไม่เคยเหรอ
ใช่มึงไม่เคยซื้อเหรอ
ไม่ปกติกูอุ่นอย่างเดียวเลยเว้ยคือกูไม่เคยซื้อแบบไม่เวฟอะ
มึงเพี้ยนปะเนี่ย
เอ้า
ซื้ออะไร
ไม่เพราะว่าแบบกู
อ๋อมึงซื้อเลยกินเลยแต่พวกกูอะซื้อเก็บไม่พวกกูซื้อเก็บไง
เออเออ ไม่ ไม่เพราะว่ากูแบบนึกว่าแบบอะไรนะไอพวกข้าวกล่องเซเว่นอย่างเงี้ยนึกออกปะไมโครเวฟเซเว่นแม่งจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ
เหมือน
มันก็เหมือนกันนะ ทำไมมันจะอร่อยขึ้นเหรอ
อ้าวกูเห็น บนกล่องมันเขียนกดสองอะในไมโครเวฟกูไม่มีกดสอง
ไอ้ควาย เขามีเวลาเขียนบอกอยู่ถ้าเป็นไมโครเวฟอื่นอะให้อุ่นกี่นาทีไอ้เย็ดแม่
นะ เอาเหรอ
อ๋อแล้วมึงก็จะหาปุ่มกดสองแล้วมึงกดไม่ได้นะ
อยู่บนโลกนี้ได้ไงวะเจมมี่
เออไอ้เหี้ยกูก็เลยไม่ซื้อข้าวกล่องเซเว่นเพราะว่ากูขี้เกียจซื้อไอ้ไมโครเวฟ
เย็ดแม่
Dumb ass motherfucker เมือง can you wait can you wait for me
แย่แย่แย่
wait wait can you wait
ไอ้เหี้ยเหมืองเอ้ย
จิมมี่มาดูกูคัดเปล่า
อ่ะดู
ไม่รู้ได้ไงวะ
มีคาตัวหนึ่งนะ
เต็มได้ไหม
รับก่อนรับก่อน let's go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 
ไอ้อ๋องพีคอ๋อง
defuse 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 น้อยเหมือนมันไม่มา
มีคิดเหรอ
ทันปะวะ
ทัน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 
โอ้ โอ้ ทำเหี้ยอะไร
ไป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 
ทำเหี้ยอะไร
สวยอ๋อแฟดกูเองอะ
ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยมันอยู่เอกันสามตัวมึงบ้าปะเนี่ย
พี ทีที
ไม่ออกไว้ทำไม่ออกไว้
โอ้ smoke ไหน
ออกแพนได้ออกแพนได้ออกแพนได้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 
โอ้โห smoke อะไรวะ เอ้ย
เฮ้ยอ๋อไอ้อ๋อ สวย
เหี้ย
ไอ้
หนังหี
อ๋อเกือบโดนฟันแล้วเมื่อกี้
ไม่ใครมัน smoke ตรงนี้วะ
One B short.
โอ้โห
Cancel die, cancel die.
ไม่เข้า
CT CT.
ออฟนะ
Flash. Ong flash ได้
เดี๋ยวมันรู้ดิ
แฟดขึ้นไปข้างบนอะ แฟดเข้าไปข้างบนแฟดเข้าไปข้างบนแฟดแฟดแฟดไปแฟดขึ้นข้างบน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Off off สวย
โอเค
ทัน-96
โอ้ no
ขวา
โอเค
โอ้ยจิมเอ้ย
อยู่กับกูอยู่กับกูวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยจิ๊บ
แรงแรงหัวกันเลยโอ้โห
เลือดร้อยเหลือ29บักฮาจิมวิ่งเร็วเพื่อนมันอยู่ในไซส์มันอยู่ตรงไซส์
ไอ้เอาอย่าเพิ่งตายไม่นะ
โอ้โหมึงโอ้มึงแคปเหี้ยมากมึงแคปเหี้ย
เกิดเหี้ยอะไรขึ้น
เก็บดิเก็บดิเก็บดินี่
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยถ้ามึงลงไซด์มันจะขึ้นไปไม่ได้เว้ย
อยู่ high mid อยู่ top mid มันอยู่ high mid มันอยู่ high mid เว้ย
อ๋อมีนะ โอ้โหราคาดีเลยดิโอ้โหแล้วมันรู้
สวย
นิกออฟได้
เออ
มีอีกตัว
โอ้ยเหี้ยหนังหี
อ้าวจะเสือกโดนหัวอีกโอ้โห
สวย
อ้าวเหี้ยโดนอะอ้าวตายอ่ะ
ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ
กูยังชอบเกมนี้จริงๆ
มันอยู่ที่ skill เปล่าจิม See anything
โอเค
กรีนกรีน come down man
เจมี่ help เจมี่
กินกิน
ไหว
window window เอิร์ธ window เอา window
ดูเลยแล้ว
เฮ้ย
โอ้
หมดแล้วเหี้ย
ลูกดวงสัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้ แฟดใครวะลูกดวงขำอะไร
ลูกดวงชิบหายเหี้ยแม่งปัดไปปัดมาโดนหัว
อ๋อแฟดดราม่าบอย
นั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แม่งมีโดดกันด้วยนะ
ถ้า
ไม่
แม่งมีโดดกันด้วยนะ
ถ้า
ก่อน
ทัน
โอ้ย กูบอกร้อง
รู้แล้วแต่ทัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ short ตัวหนึ่ง
เออใช่คือกูว่ายูช็อตให้มึงไงมันต้องแยกกันดู
ไอ้ short A short ออฟ A short ออฟ
โอ้แล้วกูจะไปสู้แต่กูดูมิดก่อน
โอ้ยเหี้ยช็อตสุดท้ายไอ้ช็อตสองตัวช็อตสองตัว
นะ short
กล้องผมเอาอีกแล้ว
ลูกดวงลูกดวงพี่ลูกดวง
ไอ้เหี้ยกากจังวะ
ยัง
บีลงแล้ว
วินโดว์
แตก
สวย
มีตัวท้ายอยู่มาเก็ต
T4S โอ้โหเยอะ
เยอะไปบีไหม
โอ้ไม่ลงว่ะ
ไปบีไหมเหลือง
ทัน
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
กูเข้าช็อตละ
ไอเหลืองไปบีเหลือง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งดันมา
อุ้ย Ong
ขึ้นช็อตแล้ว
กูเอาเงินก่อน
Ong โอ้สวย
ลองมาอีกตัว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 
ลองอีกตัวลองอีกตัว
ลอง
บอกลองอีกตัว
ตัวท้ายอยู่ซีที